สวัสดีค่ะ ครั้งนี้นะคะเราก็จะมาเจอกันในเรื่องหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ฐานแล้วก็สูงนะคะ สูงก็คือด้านที่เป็นมุมยอดทำการตั้งฉากกับฐานนะคะ ก็จะเป็นส่วนสูงนะจากนั้นรูปที่สอง มุมยอดก็คือตรงนี้นะคะทำการตั้งฉากกับฐาน ก็จะกลายเป็นความสูง รูปที่สาม มุมยอดนะคะทำการตั้งฉากกับฐาน ก็จะกลายเป็นสูงเหมือนกันนะคะ สูงเราวัดได้จากก็คือสามารถนำไม้บรรทัดนะคะ มาวัดความสูงได้เลยเนาะ ถ้าในกรณีที่เขาไม่ได้กำหนดให้แล้วเขาให้เราวัดความสูงเองเนาะ มาดูว่าสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้เป็นยังไง เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐานนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างนะคะเขากำหนดรูปสามเหลี่ยม จี เค พี มาให้ โดยที่เขากำหนดฐานมาให้ แล้วก็ความสูงมาให้แล้วนะคะ สูตรการหารูปสามเหลี่ยมก็คือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐานนะคะ ชื่อของรูปสามเหลี่ยมนี้ก็คือรูปสามเหลี่ยม จี เค พี นะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเป็นตัวเลขอยู่แล้วเขียนไว้เหมือนเดิม อ่าคูณ คูณกับความสูง ความสูงของเราคือเจ็ดใช่ไหม เจ็ด อ่ะก็คูณเจ็ดและฐานของเรามีความยาวก็คือสิบสองก็คูณสิบสอง จากนั้นก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเรายังไม่ได้ทำอะไรมันนะคูณ เราก็เอาเจ็ดคูณสิบสอง เจ็ดคูณสิบสองได้เท่ากับแปดสิบสี่นะคะ เอาแปดสิบสี่หารด้วยสอง แปดสิบสี่หารสองก็จะได้เท่ากับยี่สิบสองนะคะ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม จี เค พี เท่ากับยี่สิบสองนะคะ หาพื้นที่มีหน่วยเป็นตาราง ในนี้รูปเขากำหนดเป็นเมตรมาให้ เราก็ตอบเป็นตารางเมตร อ่ะ ข้อนี้ก็ตอบ สี่สิบสอง ตารางเมตร ตัวอย่างถัดมา เขากำหนดรูปสามเหลี่ยม ดี เอฟ แซด มาให้นะคะ โดยที่ฐาน ฐานก็คือ สิบห้า และสูงก็คือ หก นะคะ สูตรการหา พื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐาน หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม แซด ดี เอฟ นะคะหนึ่งส่วนสองยังไม่ต้องทำอะไรมันเขียนไว้เหมือนเดิมคูณ ความสูงของเราก็คือหก และคูณฐานของเราก็คือ สิบห้า ก็จะได้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม แซด ดี เอฟ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณเอาหกคูณสิบห้า หกคูณสิบห้าได้เท่ากับเก้าสิบ เอาเก้าสิบหารสองได้เท่ากับ สี่สิบห้านะคะดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม แซด ดี เอฟ เท่ากับ สี่สิบห้า พื้นที่นะคะหาพื้นที่มีหน่วยเป็นตาราง ในรูปเขาให้เป็นเมตรมาเราก็ตอบเป็นตารางเมตรนะข้อนี้ก็ตอบ สี่สิบห้า ตารางเมตร ตัวอย่างที่สามเขากำหนด รูปสามเหลี่ยม อาร์ เอช เอ มาให้นะคะโดยเขาวัดความสูง ก็คือแปดเซนติเมตรและฐานก็คือสิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะ หาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐาน หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม อาร์ เอช เอ นะคะก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงเราคือแปด และฐานเราก็คือสิบเอ็ดก็คูณสิบเอ็ด พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม อาร์ เอช เอ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณแปดคูณสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดนะคะเอาสองหารแปดสิบแปดก็จะได้ เท่ากับ สี่สิบสี่นะคะดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม อาร์ เอช เอ เท่ากับสี่สิบสี่นะคะ ในรูปเขากำหนดเป็นเซนติเมตรมาให้ใช่ไหมพื้นที่มีหน่วยเป็นตาราง ก็ตอบเป็นตารางเซนติเมตรนะ นักเรียนลองทำใบงานดูนะคะไม่ยากนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ